สวัสดีจ้า พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน มาจ้าทุกคน มากินข้าวกับแม่หอม แกงอ่อมกระดูกหมู เบิ่งแหน่จ้าทุกคน แกงอ่อมกระดูกหมู เป็นตาแซ่บตาแซ่บจ้ะ แม่หอมใส่ฟักทองจ้ะพี่น้อง ใส่ฟักทอง ใส่บักเขือ แล้วก็มีผักชีผักกาดเนาะจ้ะเนาะ มาจ้ะ แซ่บๆกับแม่หอมจ้า มา พร้อมกับข้าวสวยร้อนๆจ้ะทุกคน ข้าวสวยร้อนๆ มาจ้ะ โอ้ย เสียงมาลงโป้งเปงเนาะจ้ะทุกคนเนาะ มาแม่หอมสิซิมก่อน ซิมก่อนพี่น้อง ป๊าด พี่น้อง แซ่บๆ ปะโท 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 ปะถังกะละมัง ฮ้อนพี่น้อง ฮ้อน เอาออกจากเตาใหม่ๆ นี่จ้ะทุกคน แม่หอมซิมเบิ่งบักเขือนี่ก็แม่หอมบ่เคยซื้อมากินเด้อจ้ะทุกคน บักเขือขาว แต่ก่อนแม่หอมอยู่ดงปราจีนพี่น้อง แม่หอมอยู่ปราจีนบุรี ไปอยู่กับน้า แม่หอมปลูกบักเขืออันนี้แหละ แต่ว่าหังหน่วยใหญ่เด้พี่น้อง หน่วยใหญ่ทองจ้ะ อันน้าพาเอิ้นน่ะ น้องสาวแม่เนาะ ลาวพาเอิ้นบักเขือพร้าวแหมพี่น้อง ลูกหนึ่งลูกใหญ่เด้ เป็นลูกใหญ่ๆ แต่ว่าหังสีขาวน่ะแหมพี่น้อง แม่หอมก็เลยไปเห็นมื้อนี้ สีขาวคือกันอยู่ แต่ว่าอันนี้หน่วยน้อย แซ่บแซ่บพี่น้อง แซ่บแซ่บ แกงอ่อมกระดูกหมูอ่อนพี่น้อง อ่อนอีหลีเด้ เอา <laughs> ฟักทองทุกคน ฟักทอง มื้อนี้สิบ่าย 3 แล้วพี่น้อง แม่หอมหาแต่กินข้าวงาย แม่หอมไปในเมืองมาพี่น้อง หิวข้าวแฮงหลาย ข้าวงายแม่หอมเลยเนี่ย ข้าวเช้าพี่น้อง ข้าวเช้า จั่งใดก็บ่พ้นช้อนลาวพี่น้องเอ้ย ซดโกกๆ ซดโกกๆ ปานนั้น แม่หอม <laughs> เบิ่งอัน เอฟซีลาวอยู่อเมริกาพี่น้อง ลาวซด โอ้ย ลาวเฮ็ดแนวกินเป็นตาแซ่บหลาย ต้มปลาทูพี่น้อง แม่หอมเข้าไปเบิ่งลาว มันก็คนละเวลากันเนาะจ้ะทุกคน อเมริกากับอันนอร์เวย์เนาะ แม่หอมก็แต่เช้าๆ <laughs> เพิ่นก็กินข้าวตอนใดบุ ทุกคนเลย แซ่บคัก เอ้ย มาแซ่บโพดว่าจ้ะพี่น้อง มา กระดูกแหม เสียดายแต่ว่าแข้วบ่ดีพี่น้องเอ้ย นี่ พุ้นนะ แม่หอมก็ใส่แตงลงไปนำหน่อยหนึ่ง แม่หอมเปิดสองช่องพี่น้อง ช่องหนึ่งกะแม่หอม แม่จันหอมนอร์เวย์เด้อจ้ะเด้อ ช่องหนึ่งกะยายจันหอมนอร์เวย์พี่น้อง แม่หอมเพิ่งเปิดจ้ะพี่น้อง แม่หอมฝากช่องน้อยๆ แหน่เด้อจ้ะเด้อ ขนาดกระดูกอ่อนยังหยำบ่ได้เลยทุกคน สมัยตะกี้พี่น้องเอ้ย ในบักข่าก็ในบักขามก็หยำได้ ซุมื้อนี้กระดูกอ่อนก็หยำยาก เนี่ย ใส่แตงก็แซ่บทุกคน แนวอาหารบ้านเฮาเนาะจ้ะเนาะ กินมาแต่พ่อแต่แม่เฮา นี่ จำไว้เด้อทุกคนเด้อ บักเขือขาวๆ เนี่ย มะเขือขาวๆ เนี่ยแซ่บอยู่พี่น้อง ใส่แกงอ่อมแซ่บๆ แม่หอมคิดว่าคันแม่นซื้อมาซุปก็สิแซ่บเด้อทุกคน แม่หอมคิดว่าคันซื้อมาซุปสิแซ่บอยู่ เพราะว่าหยังมันแซ่บอยู่แหมพี่น้อง มันบ่หืน แม่หอมย้านว่ามันเป็นขื่น เป็นบักเขือขื่นจั่งซี้แหมทุกคน แม่หอมเลยบ่กล้าซื้อมาหลาย โอ้ย ฮู้จักจั่งซี้ซื้อมาหลายๆ ซะก็ไค ที่แน่ๆ ก็คือแซ่บหลายแกงอ่อม นั่นแหละ เขือสีขาว ส่วนใส่ ส่วนใส่พี่น้องเอ้ย หิวข้าวแฮงหลาย คันซั้นคลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะจ้ะเนาะทุกคนเนาะ ฝากกดแชร์ กดไลค์ หัวใจให้แม่หอมแหน่เด้อจ้ะเด้อ แม่หอมมีสองช่องเด้อจ้ะเด้อ ช่องหนึ่งกะ ช่องเปิดใหม่กะ แม่หอม แม่จันหอมนอร์เวย์เด้อจ้ะเด้อ ช่องที่สองกะยายจันหอมนอร์เวย์เด้อจ้ะเด้อ คอนเทนต์กะคล้ายๆ กะคือเก่าคือกันพี่น้อง เพราะว่าอยู่นี่เฮาสิหาคอนเทนต์ใหม่ๆ แปลกๆ ก็ยากอยู่เนาะจ้ะเนาะ จักหน่อยกันเสนอมาหรือว่าน้ำแข็งมาจั่งซี้กะ แม่หอมกะสิมีตั้งแต่คลิปแบบเก่าๆ แบบคลิปกิน คลิปธรรมดานี่ล่ะจ้ะทุกคน คลิปนี้กะฝากกดแชร์ กดไลค์ หัวใจให้แม่หอมแหน่เด้อจ้ะเด้อ บ๊ายบายจ้ะทุกคน โชคดี สวัสดีจ้า